ไม่ดีนะครับ map Lambda ก็ขึ้นแบบหลอกๆ <laughs> ตัวนี้เอาเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ตามสภาพรถ สวัสดีครับ ต่อเนื่องนะครับสำหรับการตรวจเช็ครถ TOYOTA Commuter นะครับ ระบบแก๊สนะครับ ใช้แก๊สแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับวิธีการปรับจูนด้วยคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับตัว TOYOTA Commuter ตัวนี้เป็นตัว เป็นลังหัวฉีดเคฮินนะครับของ เอส ซี จี ครับผมสายจูนนะครับ จุดต่อสายจูนของตัว TOYOTA Commuter นะครับ มันก็จะมีสองตัวนะครับมีสี่เขี้ยวกับสามเขี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสายจูน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตอนทำโปรแกรมนะครับ ต่อกับตัวสร้าง map นะครับ เพราะว่าตัวนี้ map ในตัวไม่มี เราต้องสร้างข้างนอก เพราะฉะนั้นตอนจูน ก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้ นะครับ โอเค ตัวนี้ต้องวางนะ ผมต้องปิด ต้องปิดรถ โอ้ ปิดฝาครอบ ลง พาตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเบื้องต้นนะครับที่มันเร่งไม่ขึ้นเนี่ย เราต้องดูจุดไหนก่อนนะครับ คือจุด พื้นฐานเลยครับเบสิกบางคนเขาอาจจะมองข้ามนะครับ ตัวนี้อาจารย์นุก็ ให้หมดทั้งไส้ทั้งพุงนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็น sequence ยี่สิบสี่ sequence ยี่สิบสี่นะครับ ลองดู ใช่ sequence ยี่สิบสี่ไหม นับเชื่อมต่อได้นะครับ Communication โอเคนะครับ เชื่อมต่อได้ แล้วนะครับ ก็ผมไปดู Map Requirement คือคันนี้เครื่องยนต์ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ใช้น้ำมันสะดุด เพราะฉะนั้นการจูนเทียบค่าตอนรอบเดินเบา ก็จะ ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ คือมันตัวนี้นะครับก็คือมัน ทำได้ช่วงรอบเดินเบา แล้วก็ที่เราใช้ความเร็วนะครับ อัตราเร่ง เราก็เกลี่ยค่าที่มัน ที่มันดีที่สุดนะครับ ให้สำหรับลูกค้า แต่ตอนนี้เบื้องต้นผมดูแล้ว คืออัตราเร่งตอนกดคันเร่งลงครั้งแรกนะครับ จะมีการสะอึกนิดนึงนะครับ รอบเดินเบาอาจจะเกินหรืออาจจะไม่พอนะครับ โอเค ผมต้องขึ้นฝั่งโน้น นะครับ อ่า ตอนนี้ผมลอง เปิดแอร์นะครับ เปิดให้ทุกอย่างเลย รอบเดินเบาเปิดไฟหน้าไฟสูงด้วยนะครับ เพิ่มโหลดให้กับรถ อัตราเร่งก็ เร่งได้ครับ ตอบสนองช้านิดนึง ผมคิดว่าท่วมนะฮะ คือด้วยสภาพรถยนต์เราดูอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ก็ เวลาหัวฉีดน้ำมันนะครับ เวลาหัวฉีดแก๊สนะครับ ต่างกันอยู่ ตัวนี้เป็น millisec นะครับ ประมาณ ไม่ถึงหนึ่ง millisec นะครับ ก็จะมีความเร็วรอบนะครับ แรงดูดนะครับในท่อรั่วไม่ดีนะครับ map lambda ก็ขึ้นแบบหลอกๆ <laughs> ตัวนี้เอาเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ตามสภาพรถ อืม เดี๋ยวครับลองต้องลองวิ่งดูครับ อัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง ก็ด้วยตามสภาพนะครับ ตามสภาพของเครื่องยนต์ รถวิ่งห้าแสนเอ้ยไม่ใช่แปดแสนเก้านะครับ เกือบเก้าแสน ไม่จริงไม่หลอกไม่รู้ ไม่รู้นะครับ อ่ะนะจะมีอาการสะอึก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  ในตอนที่เราเร่งไป ลองดูนะครับ เพิ่มระยะเวลาการจ่าย ในรอบที่เราขับ ก็ขี่ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้กดเร่งมันยังมีอาการสะอึก นะครับ ผมเพิ่มไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะเป็นที่พอใจของลูกค้านะครับ คือก่อนหน้านี้มันขับไม่ได้อย่างนี้แน่นอน นะด้วยตามสภาพนะครับ ผมต้องแจ้งอย่างนี้คือถ้ารถใหม่เราก็ทำได้ดีนะครับ สภาพเครื่องยนต์มันเริ่มเสื่อมเหมือนคนแก่นะครับ เราจะ ไปรีแพร์ให้มันฟิตฟิตมันก็มา <laughs> มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ โอเคแล้วนะครับ อัตราเร่งดี ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ เกียร์สองออกไหม ขี่ได้ขี่ได้ ลองวิ่งยาวๆนะครับ ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับความเร็วหนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ย กำลังพอไหมนะครับ โดยเบื้องต้นออกตัว ก็ ดีกว่ารถหลายๆคันนะครับ อาจจะสู้รถหลายๆคันก็ก็ได้ <laughs> อาจจะสู้รถหลายๆคันไม่ได้ แต่ก็ดีกว่ารถหลายๆคันนะครับ ที่ผมขับอัตราเร่งประมาณนี้นะครับ ก็หมายความว่าคันที่ทำได้ดีกว่านี้ก็มี นะครับ ตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องยนต์นะครับ คันที่ขี้เหร่กว่านี้ก็มีเยอะนะครับ ตัวนั้นก็ขึ้นกับสภาพของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นในความ ในความรู้สึกผมนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความพอใจ แต่ถ้าเทียบกับสภาพของเครื่องยนต์ก็เกินร้อยนะครับ น้ำมันขี่ผมบอกว่าน้ำมันอาจจะขี่ขี่สู้ <laughs> ก๊าซไม่ได้นะ ตอนนี้คือน้ำมันมันมีอาการสะดุดนะครับ รอบเดินเบา ฉะนั้นต้องดูที่หัวฉีดน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์สองออกสบาย เลียคลัตช์นิดนึง เปลี่ยนไป ผมเพิ่ม อ่า ยังตอบสนองนะครับ บางคันก็คือเพิ่มไม่ตอบสนอง สิบเอาสิบดีกว่า ให้ รอบวิ่งเพิ่มให้สิบ ไอเดิลเอาประมาณสี่พอ พอใจนะครับ พอใจแล้ว ตอนนี้เกียร์สี่ ความเร็วเก้าสิบ ก็อยู่ใน กฎข้อบังคับกฎหมายนะครับ วิ่งไม่เกินเก้าสิบ อัตราเร่งได้นะฮะ อาจารย์นุก็ ขออนุญาตนะครับ ไม่เทสรถลูกค้าแรงนะครับ ก็ คือมันตอบสนองได้ครับ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถที่จะ kick down ได้ นะครับ อัตราเร่งณตอนนี้นะครับ คือติดนะครับ ติดเท้านะครับ กดนี่ติดเลยครับ กดแล้วสะอึก ผมว่า น่าจะเกิน แปดพอดี คือมันดูอะไรไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันก็ทำมาแบบง่ายๆ พื้นฐานเราจะไปเทียบค่า ออกซิเจนเซนเซอร์เราก็เทียบไม่ได้ เทียบตัว เวลาชดเชยการฉีดนะครับ short term long term ก็ไม่ได้ <laughs> มันดูไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใช้ความรู้สึกนะครับ ใช้ประสบการณ์ในการปรับจูนปรับแต่งนะครับ รถวิ่งไม่ออกไม่ใช่ว่าก๊าซจ่ายไม่พออย่างเดียวนะครับ ก๊าซจ่ายเกินนะครับ เชื้อเพลิงเกินก็วิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับ เกิดอาการสำลักเหมือนเรากินน้ำเยอะเกินไป กินข้าวเยอะเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้กำลังงานดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทำให้ดีกว่านี้ คงทำยากนะครับ ต้องทำให้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับกำลังอัดเครื่องยนต์ ระบบจุดระเบิดนะครับ คอยหัวเทียนพวกนี้ นะครับ ระบบไฟด้วยก๊าซก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่ากำลังอัด ไฟในการจุดระเบิดนะครับ ไฟในการยกหัวฉีดน้ำมันเอ้ยหัวฉีดก๊าซนะครับ ปัญหามีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าแก้ยาก <laughs> โอเค เท่าที่ผมดูคือพอใจนะครับ น้องพอใจ นะ ขั้นตอนต่อไปคือผมพอใจแล้วนะครับ กับ กับอัตราเร่งแค่นี้นะครับ ต่อไปก็จะ save นะครับ save ค่า อ่า save ค่าตัวนี้ก็คือลองออกไป save ข้างนอกเลย นะครับ exit ออกไปเลย คือค่า สี่ กับ แปด นะครับ idle สี่ clear แปด ออกไปปุ๊บ ก็จะถามว่า จะ save ไหม อ่า ผม save นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้น ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ save ผมปิดเลยครับ exit เลย มันก็จะให้เรา save ปึ๊บ save ทีนี้ตัวนี้นะครับสำหรับตัว Sequence ยี่สิบสี่ สวิตช์ต้องอยู่ในโหมดน้ำมันนะครับ ตอนนี้โหมดแก๊สก็คือไม่สามารถที่จะ save ได้ ผมต้องกดไปอยู่ในโหมดน้ำมันนะครับ แล้วค่อย save กัน เนี่ยน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็น TOYOTA Commuter ที่ผมตั้งไว้นะครับ เอาใครตั้ง ไม่ใช่ ลบก่อน TOYOTA Commuter อ่า Modern อี ซี ยู อ่า ตัวนี้เป็น Sequence ยี่สิบสี่ ผมตั้งใหม่ก่อน ภาษาอะไรภาษาอังกฤษ คิว เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับ ไฟล์ปกติใส่หมายเลขทะเบียน นะครับ ผมไม่ใส่แล้ว ใส่เลขทะเบียนอะไรอ่ะ คือไฟล์มันจะถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แปดหนึ่งหกหนึ่ง มาครั้งต่อไปเราก็หาไฟล์ตัวนี้ว่า แปดหนึ่งหกหนึ่ง เราแก้อะไรไปบ้าง นะครับ ก็ save เลยครับ น้ำมันสะดุดนะครับสะอึก ครับผมตอนนี้อาจารย์นุก็ทำการปรับจูนแก๊สเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว TOYOTA Commuter นะครับเป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น Sequence ยี่สิบสี่ นะครับอาจารย์นุก็ต้องขออนุญาตนะครับ เก็บงานแล้วก็ส่งลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด แชร์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์นุทำคลิปดีๆ มาฝากนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมท้ายนี้อาจารย์นุก็จะมีสุภาษิตนะครับมาฝากด้วยนะครับม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ